ผมคิดว่าตอนนี้ในสังคมไทยมีคนจำนวนไม่น้อย ที่เกิดความไม่แน่ใจในเรื่องความปลอดภัยของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 หลายคนรู้ว่ามันมีความจำเป็นแต่ห่วงเรื่องความปลอดภัยผมอยากให้ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ศิริราชตอนนี้เราฉีดคนไปกว่า 20,000 คนแล้ว นะจนถึงณวันนี้ เราไม่มีคนที่อันตรายจากการฉีดวัคซีน 20,000 คนนี้เลยแม้แต่คนเดียว เรามีคนที่มีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนบ้างเช่นมีอาการมีไข้มีการปวดกล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ตอนนี้ทั้งหมดหาย เรามีคนบางคนที่เกิดมีอาการเหมือนกับมีอาการชามีอาการอ่อนแรงซึ่งตอนนี้ทั้งหมดภายใน 48 ชั่วโมงกลับไปนักศึกษาก็กลับไปเรียนแล้วคนที่มาทำงานก็กลับไปทำงานเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องกลับเรียนนะครับว่าวัคซีนเหล่านี้มีความปลอดภัย ขณะเดียวกันวันอังคารเข้าใจว่าจะเป็นวันอังคารที่ 11 นี้นะครับ 10 นาฬิกาเราแพลนเอาไว้ เราจะเชิญอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดจะมาพร้อมกันอาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชจุฬากับรามาธิบดีจะมาร่วมกันให้ข้อมูลอยากเชิญชวนลองฟังดูนะครับจะได้ทราบข้อมูลโลกนี้ทั้งใบที่ฉีดไปแล้วเป็นพันล้านเป็นกว่า 1,000 ล้านโดสแล้วเนี่ยมีผลเป็นยังไงบ้างมีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้างต่างๆเหล่านี้ท่านจะได้ข้อมูลที่เป็นทางการและก็มีหลักฐานต่างๆเหล่านี้ประกอบการพิจารณา ผมย้ำอีกครั้งในเวลานี้นะครับวัคซีนเหล่านี้ปลอดภัยอยู่แล้วแต่ถ้าท่านยังมีข้อกังวลอยู่ติดตามดูจะมีการออกข่าวนี้แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณครับ